สวัสดีครับนะฮะสวัสดีแฟนรายการ ที เอฟ เอ็ม ทุกท่านนะฮะรวมถึงแฟนรายการที่ ชมคลิปวิดีโอย้อนหลังนะฮะของรายการ TEEN Variety Ghost ครับวันนี้นะฮะผมดีเจเก่งครับเจ้าของรายการ TEEN Variety Ghost นะฮะรายการผีซึ่งเป็นรายการวิทยุแห่งเดียวนะฮะในจังหวัดอุดรที่เราชี้ชัดนะฮะว่าเรามากันจริงๆนะฮะวันนี้ก็สวัสดีดีเจเจมด้วยนะฮะแล้วก็ดีเจบอลบอลครับดีเจบอลนะฮะบอลบอล
ครับ
นะฮะแล้วก็ดีเจตะวันด้วยนะฮะรวมถึงดีเจเต้นะฮะที่ เป็นตากล้องของเรานะฮะเป็นตากล้องประจำนะฮะวันนี้เรามาบุกกันที่บ้าน บ้านร้างครับ ดูสภาพบ้านก่อนแล้วกันนะ อยู่ด้านหลังเนี่ยฮะ นะฮะซึ่งประวัติที่ เคยล่ำลือมานะฮะก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยเสียชีวิตและปล่อยบ้านทิ้งร้างไว้ไม่มีใครดูแลแล้วก็ไม่มีเจ้าของอื่นนะครับซึ่ง ปากเล่ามาปากต่อปากนะฮะว่ามีผู้หญิงเคยมาผูกคอตายนะฮะที่ชั้นสอง เขาว่างั้นแล้วก็ สมัยก่อนเนี่ย บริเวณรอบข้างนะฮะเป็น ทัศนียภาพที่โล่งสมัยก่อนนะนะเป็นทัศนียภาพที่โล่งครับแล้วก็เคยเห็นมีคน เป็น คนสูงอายุครับมายืนโบกมือที่บริเวณหน้าประตู คล้ายๆกับเรียกให้มาเข้าบ้าน แต่วันนี้ไม่ต้องเรียกครับ ผมมาจัดละนะฮะก็เป็นการแนะนำนะฮะของดีเจน้ำครับเพราะว่าดีเจน้ำบอกว่าผ่านไปผ่านมาแล้วก็มองเห็น นะฮะซึ่งเอาวันนี้เราเป็นเทปรายการพิเศษฮะเราจะจัดเต็มกันแน่นอนครับวันนี้นะฮะเป็นของขวัญแฟนรายการด้วยนะครับรวมถึงคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านครับนะฮะก็ติดตามรับฟังนะฮะ TEEN Variety Ghost นะครับวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวคอยดูกันครับ
หน้าทางเข้าบ้านครับผม
โอเคนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเอ่อติดต่อกับ
ครับผม
นะครับทางห้องส่งนะฮะในส่วนของดีเจเรานะครับกำลังจะ
เอ่อ
นำทีมโดยดีเจเก่งนะฮะที่จะเดินเข้าไป
สิ่งที่เข้าไปน่าจะเป็น
สำรวจในส่วนของสภาพบ้านนะฮะ
บ้านธรรมดาครับเป็นบ้านโล่งไม่มีอะไรเลยครับ
ที่นี่คือบ้านร้างนี่เขาบอกว่าบ้านร้างเศรษฐีนะครับประวัติความเป็นมา
ตอนนี้กำลังเดินเข้าไป
มากมายเหลือเกิน
ไม่
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ประตูหน้าต่างโดนทุบออกหมดแล้วครับ
วันนี้
แล้วทางเป็นทางลง
เราจะค้นพบอะไรบ้าง
ก็
นะฮะ
โดนโดนทุบออกหมดเลยครับ เป็นเป็นทางโล่งเข้าเลยครับ
นี่คือในส่วนของทางเดินเข้านะฮะในส่วนในทางเดินเข้าบ้านนะครับ
ไม่มีครับ
ถ้าสังเกตได้ว่าจะมีแต่ป่า
โล่งครับ
รกมากๆนะฮะ
ใช่ครับ
สถานที่นี้ในเขาบอกว่าเคยมีประวัติ มีหญิงสาวนะครับที่มาผูกคอตาย
ครับผม
นะครับไม่รู้ว่า หญิงสาวคนนั้น เขายังอยู่ที่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวนี้เราได้รู้กัน
ตอนนี้ผมเข้าข้างหน้าอยู่แล้วครับ
นะฮะ ดูในส่วนของรอบๆบ้านนะครับนี่คือ
ครับดีเจเก่งกับดีเจบอลเข้าประตูหลัง
เข้าไม่ได้ครับข้างหลังรกมาก
ข้างหลังน่ะรกมากครับ
ผมขอบอกเลยนะว่าข้างหลังรกมากครับมันเป็นป่ารกมากๆฮะรอบบ้าน
แค่ผมลุยเข้ามานี่ก็รกมากแล้วฮะ
ครับผม ตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าบ้านครับทางเข้าเลย
อยู่ในตัวบ้านครับชั้นแรก
ชั้นแรกเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องครับเป็นพื้นกระเบื้องลายไม้
ปูปลา ปูปลาเปียกกระเบื้อง
เป็นกระเบื้องลายไม้ครับมีรอยโดนลอกออกไปบางส่วนฮะแล้วก็มีกองไฟกองหนึ่ง
มีร่องรอยนะครับในส่วนของ เอ่อน่าจะเคยมีคนอยู่
มันจะมีคนมาอยู่ด้วยนะครับ
เหมือนจะเคยมีคนมาอยู่
เหมือน คล้ายๆกับเคยมีพวกคนเร่ร่อนมาอาศัยอยู่ครับ
อ่า
ครับครับใช่ใช่
ครับ
ครับผม
เป็นห้องโถงโล่งๆฮะ
เป็นห้องโถงโล่งๆครับแล้วก็มีห้องน้ำครับห้องน้ำอยู่ใต้บันไดแล้วก็เป็นบันไดทางขึ้นครับ
นี่คือในส่วนของใต้บันได นะครับก่อนทางขึ้นนะฮะ
อะไรนะฮะ
บอลไปดูห้องน้ำ
เข้าไปครับ
มีไฟฉายไหมครับ
เดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปเลย
แล้วไปจะใช้ให้ มีแต่แต่มีตรงหน้าห้องน้ำเขียนว่า
เอ่อ
จดหมายของหนูอยู่ในห้องน้ำค่ะ
มีเอ่อคล้ายๆกับรอยรอยคนเขียนครับเขียนว่าจดหมายของหนูอยู่ในห้องน้ำค่ะ
เฮ้ยพูด จริงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเป็นรอยเลือดหรือรอยขี้ดิน
เขียนครับเหมือนเป็นจดหมาย
คล้ายๆกับรอยถ่านครับ
โอ้
เฮ้ยพี่ผมจะรู้แล้วไอ้พี่
ครับผม
ในส่วนของ
พี่พี่ส่องส่องดูก่อนว่าเขียนอะไรบ้าง
น้ำ
ผู้ชายหัวหมา
ครับมัน คล้ายๆฮะเหมือน
ไม่มีพี่
หรือไม่ก็อาจจะเป็นการเล่นของพวกมือบอลครับ
ไม่มีจดหมายครับไม่มีจดหมายครับ
มีจริงเหรอ
ตอนนี้ก็แห่ขโยงกันมาในห้องน้ำหมดแล้ว ครับผม
ผมยืนหน้าห้องน้ำ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ห้องน้ำก็ไม่มี
สกปรกมาก
โสโครกมาก ครับผม ครับผม ใช่อาจอาจจะใช่ครับแต่มันไม่มีน้ำเลยนะฮะ เอ่อหมายถึงสังเกตรอยการเขียนใช่ไหมฮะ
น่าจะนานแล้วล่ะ
นานแล้วนานแล้ว
นานครับนานมากฮะ
เฮ้ยแล้วมีคนเขียนตรงกำแพงเยอะเลย
มีรอยเขียนตามกำแพงนี่เยอะเลยฮะอ่าเราไปดูอีกเราไปดูอีกอันหนึงฮะ บอกว่า
มันเด็กป ห้า เด็กป หก เขียนกันนั่นนี่ครับป ห้า ปหกเขียนกันครับ
คล้ายๆกับ เอ่อมีพวกคนที่เคยมาลองแล้วเงี้ยฮะแล้วก็สลักรอยจารึกไว้เงี้ยครับ เอ่อก็เอ่อ
หนูแพรถ้าพี่คนไหนเคยซี่กันกับเด็กป
อ่า
ห้า ป หก
ซ้ำพี่ซ้ำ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 พี่ซ้ำ
อะไร งานยังไงซ้ำ
ก็สุภาพไหมพี่สุภาพ
ก็คล้ายๆกับอ่าเป็นการเขียนเล่นเขียนหัวของเด็กซนๆนะฮะ อ่าแล้วก็มีแปะเบอร์ไว้อะไรเงี้ยฮะ อ่าหนูอยากอะไรเนี่ยอ่าอ่าอยากซ้ำอะไรเงี้ยฮะ
อยากซ้
หนูอยากซ้ำกับผู้ชายหนูเหงา
ผู้ชายหนูเหงา
อ่าประมาณนั้น
ขนลุกเว้ย
ครับผมเยอะฮะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เรา
ครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นชั้นแรกครับอันนี้เป็นชั้นแรก
อ่ะ ตอนตอนนี้ เราขึ้นชั้นสองกันดีไหมเริ่มทำพิธีของเราเลย
เอ่อ อ่ะนะฮะเราดูชั้นสองเลยดีกว่า
มีในส่วนของ
มีหมวกคล้ายๆกับหมวกรอดอ
รอดอหมวกรอดอ
มีหมวกคล้ายๆหมวกรอดอครับหล่นอยู่ หล่นอยู่ตรงทางขึ้นบันไดพอดีฮะแล้วบันไดเนี่ยเป็นบันไดที่ไม่มีราวครับ
เจมอยู่ข้างหลังนะ
ำครับ ผมกลัวมากที่อยู่ข้างหลัง
บล็อกข้างหลัง
หมวกรอดอก็เป็นสภาพปกติฮะยังดูไม่เก่าเลยฮะ อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจครับ
ชั้นนี้มีน้ำครับชั้นนี้มีน้ำ
ขึ้นมาชั้นสองฮะ
มีน้ำครับ
ชั้น ชั้นสองเนี่ยเป็นเอ่อห้องน้ำอะซึ่งไอ้ที่มีน้ำเนี่ยผมไม่แปลกใจนะเพราะว่ามันไม่มีหลังคา
ไม่มีหลังคา
ครับแล้วก็มีรอยสภาพน้ำเจิ่งนองอยู่ชั้นสองครับ โล่ง เอ่อโล่งเลยครับโล่งเลย
ออกหมดเลยที่เรา
อะไรพี่ อะไรพี่
ว้าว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 
นี่
ลื่นอะไรไม่มีน้ำ
ครับผม
อ่ะผมว่าพิธีของเราน่าจะทำข้างล่างนะมันถึงเลย
อ๋อทำที่ชั้นสามครับ เอ่อพี่บอสมีอะไรแนะนำไหมครับตอนนี้ผมกะว่าจะทำพิธีคือให้ น้องๆพี่ๆเนี่ยอ่า นั่งรวมนั่งหันหน้าหากันแล้วก็จุดเทียนคนละดอกตั้งไว้ข้างหน้าแล้วก็จุดธูปแล้วก็ถือไว้แล้วก็นั่งสมาธิหลับตา ครับผมอ่ะโอเคปฏิบัติครับ เอ่อขอให้ นั่งสมาธิครับ
นานเท่าไหร่ครับ
ทุกคน นานจนกว่าผมจะบอกเลย ทุกคนช่วยถอยออกมาจากทางบันไดด้วยฮะผมไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ขอทดสอบ
ครับผม อ่ะผมก็ได้ยินมาคล้ายๆกันครับ แต่ไม่แน่ใจช่วงเวลานะ
นี่เปล่าครับร่องรอย
ร่องรอย ร่องรอยของอะไรครับ
น่าจะเป็นทางไปต่อนะครับ
ครับผม นะฮะก็ผมขออธิบายนิดนึงแล้วกันผม คิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีการเกิดเหตุ ฆ่าตัวตายที่นี่นะ ผมว่าต้องเป็นชั้นสองแน่นอน ผมว่าอยู่บนชั้นสองเลยเพราะว่า
ผมขอคนหนึ่งได้ไหม
ครับผม
มาตรงนี้หน่อยครับ
ผมขอหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ บ้านชั้นสองนะ เพื่อกันเหตุ ที่ไม่คาดฝัน
เขาถืออะไรเยอะแยะเลย
จุดเทียนแล้วปักไว้ข้างหน้าคนละดอก พี่บอสครับ
เต้ครับรอยปูนใหม่ๆไงเนี่ย
เอ่อมันน่าแปลกนะฮะที่
น่าจะเป็นกระเบื้องแล้วโดนทุบออก
ประชุมสายเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงพี่บอสครับแต่ตอนนี้ผมเปิดโฟนโทรศัพท์ดีเจเจมครับ
ใช่ไหมปูนใหม่ๆใช่ไหม
เช้า
ไม่ไม่ไม่คืออ่า
โทรศัพท์ผมไม่ดีพี่
โทรศัพท์ อ่าที่ประชุมกันเนี่ยมี พี่ตะวันได้ยินเสียงพี่บอสแต่ผมไม่ได้ยินแต่ผมได้ยินเสียงพวกเดียวที่ผมยังอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับผม
คือในโทรศัพท์ผมไม่ได้ยินครับ
ผมก็ได้ยินเสียงพี่บอสครับ ได้ยินเหมือนกัน
ให้ปักเทียนครับแล้วก็จุดธูปไว้คนละดอกแล้วก็ถือไว้ก็คือจะเป็นการคล้ายๆกับ บ่งบอกเจ้าที่ที่เขาอยู่ที่เนี่ยให้เขารู้ว่าเรามาที่นี่แล้ว
ลม ลม
ไม่มีลมครับ
ลมข้างหลังพี่เนี่ยลม
หลังพี่เป็นหน้าต่าง
ถ้ามีลมเทียนดับแล้ว
ก็ข้างหลังพี่เนี่ยลมเย็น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 
อ่าโอเค เราเข้าพิธีเลยก็แล้วกัน
เออว่ะ ไปละมา
เย็น
จุดทูบเลยนะครับ
ขอทูบไหมครับ นั่งแล้วครับตอนนี้จุดเทียนห้าดอกล้อมวง
อย่าหันอย่าหันลำโพงไปหากัน มาจากหอนะ
ตอนนี้จุดธูปแล้วครับ เริ่มจุดธูปได้ครับ
พี่เต้มียัง
พี่ลำโพงอะไรพี่
อ่ะนะเอ่อขอวาน พี่บอสหน่อยฮะ ผมขอคาถาเด็ดๆสักคาถาดิ ครับผม นั่นนะฮะ
ครับ
ครับผม ครับ อ่า
หันหลังใส่กัน
ปิดไฟฉายด้วยครับ
มันเป็นยังไงครับ ครับ
ครับผม
ครับ
มันมันตั้งยากนะครับเทียน
ครับ
มันตั้งยากนะ หันหลังใช่ไหมครับ
เทียนมันตั้งยากครับ หันหลังหากัน
ครับ
ผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ
โอเคได้ ทำให้เป็นรูปดาว อ่าดีเจเต้เป็นตากล้องครับเขาไม่ได้นั่งกับเรา
หันหลังไปบอล
อะไรนะฮะ
เทียนมันจะไม่ด้วย
แป๊บนึง ทิศเอ่อ
ทิศเหนือ
ทิศเหนือครับ
ไปทิศใต้ทิศใต้ทิศใต้
ไม่ทิศใต้ทิศใต้ทิศใต้ครับเพราะว่าเอ่อฝั่ง ถ้าถ้านับจากตัวบ้านเนี่ยก็คือ ตอนนี้ผมผมหันไปทางทิศเหนือ ส่วน ครับผม ครับ เอ่อทิศใต้จะเป็นเจมส์ครับ จัดให้แหละ ได้คุณเจมส์ถูกต้องครับ โอเคครับผมขอย้ายแป๊บนึง เอ่อพี่ตะวันย้ายมานั่งตรงเก่งครับเจมส์ลุกขึ้น
เจมนั่งไหน เจมนั่งทิศตะวัน
ระยะห่างหนึ่งเมตรก็ ผมว่าผมพวกผมนั่งห่างกว่านั้นอีกครับ